สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เรามาถึงที่สำนักวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ ในภาคเช้า yasothara เดินทางกลับมาจากบ้านนะคะ นี่ก็คือพระแก้วมรกตนะคะ ที่ครอบครัวของเราได้สร้างขึ้นถวายขึ้น คือพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธชินราชนะคะ สวยงามมากเลยแล้วก็ฐานนี้นะคะ ก็เอ่อเราครอบครัวของเราก็ได้สร้างขึ้นเหมือนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูฐานนะคะว่ามีความสวยสดงดงามอย่างไรนะคะ ซึ่งฐานที่เราได้เห็นนี่เห็นไหมคะ ปูด้วยหินอ่อนทุกซอกเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมของพระเลยนะคะ เห็นไหมสวยพอเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยนะคะ ก็จะทำความสะอาดได้แล้วก็องค์พระเนี่ยจะดูจะดูมีค่าขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าปูด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็ดูเป็นเหมือนมั่นคงเนาะแน่นหนามั่นคงมากนะคะแน่นหนามั่นคงมากเลย ถ้าเราวาง วางฐานที่ดอกไม้เนี่ยนะคะ เอาไว้แบบเป็นหน้ายาวกันเลยเนี่ยนะคะ อันนี้จะดูสวยกว่าเนาะ จะดูสวยกว่านะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้จะดูสวยเนาะ ค่ะ เพราะว่ายาวนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างใน สวยค่ะ สวย สวยมากเลย อันนี้พอใจนะคะ เพราะว่าทำฐานแบบสวยแล้วก็มั่นคงแล้วก็มาตรฐานด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ เสร็จสิ้นนะคะในการก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวก็จะได้มาเคลียร์ค่าแรงค่าอะไรของช่างเขาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ปิดจ็อบนะ จริงๆก็ปิดจ็อบไปแล้ว เพราะว่าช่างเขาไปทำที่ ที่อีกที่หนึ่งละ ตอนนี้ก็คืองานเสร็จละ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกันนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าขออนุโมทนานะคะ บุญกับท่านที่ร่วมสร้างนะคะ ก็คืออ่าคุณแม่ทองดาคลังฤทธิ์นะคะ คุณนกศิรินทราคลังฤทธิ์เฮลิเซยนะคะ แล้วก็ครอบครัวคลังฤทธิ์นะคะ ตลอดจนถึงนะคะ ขอขอบคุณนะคะ อ่าคณะที่มาจาก รัตนะนะคะ บุรีจอมพระนะคะ แล้วก็ พระครูประทีปวรคุณนะคะ ได้บริจาคมานะ ท่านอยู่จังหวัดสารคามนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาคุณแม่ชีหมวย นะคะ แม่คิดเรืองสุขนะคะ แม่ คุณแม่ คุณแม่ชีบัวลินเหมือนยิ่งนะคะ แล้วก็ หลายๆท่านนะคะ ที่ร่วมการบริจาคคนละสิบ ยี่สิบ สามสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ล้วนแล้วแต่มีค่ามากนะคะ จึงทำให้ฐานของเราเนี่ยนะคะ สวยสดงดงาม แล้วก็ได้กลายเป็นสมบัติแผ่นดินนะคะ ได้กลายเป็นสมบัติสาธารณชน ใครก็ตามที่มากราบมาไหว้มาสักการะบูชาที่นี่ ก็เกิดบุญเกิดกุศลเกิดวาสนาเกิดบารมีนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆท่านทุกๆคนนะคะทันตาเห็นนะคะขอบารมีแห่งพระพุทธเจ้าขอบารมีแห่งกุศลแล้วก็ขอบารมีแห่งคุณงามความดีที่เราได้กระทำกันนะคะอวยพรอวยชัยให้ทุกท่านเกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะคะเห็นผลกันในชาตินี้เลยนะคะแล้วก็ต่อผลไปในชาติหน้าและทุกๆชาติที่เราเกิดนะคะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีโชคลาภร่ำรวยเข้ามาเราจะได้สร้างสาธารณประโยชน์สาธารณูปการยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะจากยโสธราสิริธาประภากรค่ะ